สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอวยพรคำมีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี จัดเลือกตั้งองค์กรนักศึกษา เพื่อคัดเลือกตัวแทนเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆ ในมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งปีนี้มีนักศึกษาออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคัก สะท้อนให้เห็นถึงความตระหนักในสิทธิขั้นพื้นฐานของสังคมประชาธิปไตย คุณอายุอามิง นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ลงพื้นที่สื่อสารเรื่องนี้ค่ะ
สามารถที่จะบอกได้เลยนะครับ อาจจะต้องดูก่อนว่าคณะเราที่เราทำการคือคณะอะไร
ขอต้อนรับแล้วก็ขอเชิญชวนนะฮะน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับ ชาวมอปัตตานีทุกคนนะเข้ามาเลือกตั้งมายังหน่วยเลือกตั้งองค์กรกิจกรรมนักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีประจำปี สองห้าห้าเก้า นะครับ ก็วันนี้นะฮะเราจะเปิดทำการเลือกตั้งนะฮะณบัดนี้จนถึงเวลาบ่ายสามครึ่งนะครับ ก็น้องๆสามารถเลือกช่วงเวลาที่ว่างนะครับ มาเลือกตั้งใช้สิทธิ์
วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของ นักศึกษามอปัตตานีในรอบหนึ่งปีที่จะมีการคัดเลือกตัวแทนนักศึกษาขึ้นมาบริหารเป็นรัฐบาลของนักศึกษาหรือว่าเป็น Student Government ขึ้นมา แล้วก็โชคดีปีนี้ แล้วก็จริงๆเราทำมาหลายปีแล้วว่าการเลือกตั้งของมอปัตตานีนะฮะในครั้งนี้เนี่ยเราใช้การเลือกตั้งแบบระบบออนไลน์นะฮะสร้างความสะดวกให้กับนักศึกษาได้เป็นอย่างดี และก็สามารถที่จะตอบโจทย์ความสนใจของนักศึกษาในยุคนี้ได้เป็นอย่างดีมากๆ เท่าที่ผมสังเกตนะฮะว่าตั้งแต่ตอนเช้าจนมาถึงตอนนี้นะฮะซึ่งเวลาประมาณเกือบเที่ยง นักศึกษาก็คึกคักกันมาตลอดนะฮะตอนนี้จำนวนนักศึกษาที่ ยังที่ไม่มีไม่มีเรียนก็หรือว่าที่มีเรียนก็บางคนก็สละเวลามาลงทะเบียน ตอนนี้ตัวเลขที่ผมเช็คเมื่อสักครู่นี้เป็นเวลาเกือบ สองพัน คนแล้วนะฮะซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าภาคภูมิใจมากกับเวลาที่เรายังมีเหลืออีกจำนวนพอสมควร
Mana uh, uh, parti mana yang dapat uh, setuju daripada pelajar.
ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาปีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกอาจจะแบบไม่ค่อยรู้อะไร แต่ก็ได้รับคำแนะนำจากพี่ๆที่เป็นกรรมการหน่วยเลือกตั้งครับให้แบบว่าน้องติ๊กตรงนี้นะครับทำอย่างนี้นะครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็มีการแบบรู้สึกว่า
ดังนั้นอยากจะให้พวกเราร่วมกันรณรงค์และก็เชิญชวนมาใช้สิทธิ์ของพวกเราด้วยนะครับ
เหมือนกับเป็นการเลือกตั้งที่สมจริงเหมือนกับออกไปข้างนอกเลยครับรู้สึกว่ามันรวดเร็วและสะดวกครับเพราะว่าเหมือนกับต่อแถวแป๊บเดียวแล้วก็ไปเอ่อเข้าไปเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ออกเลยมีการจัดอย่างเป็นระบบครับรู้สึกว่ามีความสะดวกในการเลือกตั้งมากเลยครับ
ครับบรรยากาศในการเลือกตั้ง องค์กรนักศึกษาในวันนี้นะครับ ทั้งองค์การบริหารองค์การนักศึกษา สภานักศึกษา และก็สโมสรนักศึกษาคึกคักมากฮะบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักน้องๆก็ สนใจในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของประชาธิปไตยอย่างดี ก็แสดงว่าเป็นเป็นนิมิตหมายอันดีที่ว่าปีหน้าเนี่ยเราจะได้นักกิจกรรมที่ น้องๆนักศึกษาเลือก สรรมาแล้วอย่างดี แล้ววันนี้ก็ผู้ใช้สิทธิ์ก็ประมาณ เกือบ ห้าพัน คนฮะจากนักศึกษาประมาณ แปดร้อย กว่าคนก็เอ้ย แปดพัน กว่าคนโทษนะฮะ ก็แสดงว่ามีน้องๆเนี่ยใส่ใจแล้วก็เคารพสิทธิ์ในการมาใช้สิทธิ์ในการเลือก ตัวแทนของเขาในการเข้ามาทำกิจกรรมในปีหน้า ก็ปีหน้าน่าจะคึกคักในคึกคักขึ้นครับน่าจะดีขึ้นเป็นหมายที่ว่าน้องๆก็สนใจกิจกรรมได้พัฒนาขึ้นไปสู่จุดหมายที่เราต้องการ มหาลัยต้องการความคาดหวังในการพัฒนาพวกน้องๆด้วยกันเองด้วยองค์กรที่เขาเลือกกันมา
ครั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้ใช้สิทธิ์ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อความสะดวกในการลงคะแนน และเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนรุ่นใหม่ในสังคมปัจจุบันอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสื่อสารกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทย พี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ